ก็ได้ ตาเอ ตาเอหนูอาบน้ำแล้ว ตาเอ อ่า สบายตัวแล้วค่ะ อ๋อ สบายตัวแล้วค่ะอ๋อ อย่าหาแป้งให้หายหมดเลย <laughs> แป้งหายหมดเลยโอ้ ลูก ฮ่าหนูอยากพูดเหรอคะ หนูอยากพูดหนูพูดไม่ได้เหรอคะ อ่า นะเสียงรถไฟอยู่ไหนฮะ นะ อยู่ไหนฮะ บรืน ไหนตัวใหญ่ไหมโอ้ ตอนนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสองหนูเกิดวันที่สาม เป็นสิบเก้าสิบเอ็ดยี่สิบสอง สิบเก้าวันค่ะ หนูมีอายุสิบเก้าวันค่ะ หนูตัวโตแล้วค่ะ เห็นไหมคะ คุณยาย หนูตัวยาวเลย หนูจะไปประกวด มิสอะไรลูกเอามิสอะไรดีคะ เอามิสอะไรดี มิสมหาลัย <laughs> มิสยูนิเวิร์ส ตั้ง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 ตะเอ ตะเอ อ่า ตะเอหนูอาบน้ำแล้วหนูสบายตัวแล้วค่ะ หนูสบายตัวแล้วค่ะ เห็นไหม สบายตัวแล้วค่ะ อ่า กินนมเลยคะอ่า น้องกินกินนมเหรอคะอ่า ฮ่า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  อู้ ตัวยาวเลย สูงเลย หืมหืม ถีบยาเลย ถีบยาเลย นี่ถีบกันเลยพิงพิงพิงนี่ อ่า อ่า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  มามี่มามี่มามี่ดิ นี่เราเรียกแม่สิแม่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  แม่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  แม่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  แม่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 อืมแม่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 เอเอ เอเอ เอ เอ เอาชกมวยเลย ชกมวยเลย นี่ชกมวยเลย อ่าเอาทีบยายเลยนี่ นี่ถีบกันเลยนี่ ถีบเลยนี่ <laughs> ถีบเลยปึ้งเนี่ย <laughs> ถีบเลย นะ เสียงแม่ทำอะไรนะ ฮะ แม่ชงนมให้กินแล้ว ฮะ <laughs> โอ้ยตาย แป้ง แป้งหมดแล้ว แป้งหมดหน้าแล้วเหลือแต่หน้าผากล้าน <laughs> หนูเป็นคนหัวล้านค่ะ ล้านห่างม้านมีนะคะ หัวล้านน้อยยาย <laughs> หัวล้านน้อยยายเนี่ยนมมาแล้ว แม่แม่มาแล้ว กินแม่แม่ไหมลูกแม่แม่มาแล้วแม่แม่มาแล้ว แม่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 มาแล้วแม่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 มาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะลองสิ แม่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  หนูไม่กินค่ะหนูจะลุกค่ะ หนูไม่กินค่ะหนูจะลุกค่ะยาย อ่า หนูจะลุกค่ะ ป่ายายพาลุกเนาะ ให้พาลุกเนาะหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อุ้ย ตายละ ไปลุกเที่ยวไป เที่ยวเนาะ ไป ลุกเที่ยวเนาะ หนึ่งสองสาม อ่ะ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 อย่าหาไปเที่ยวปะ อ่ะไปเที่ยวไหมเที่ยวไหม อ่าไปเที่ยวไหม เที่ยวเนาะ ไปเที่ยวรับตะวันเนาะ ไปอีกไหม อ่า ไปอีกไหมคะ ไปอีกไหมคะ มาหน่อย เดี๋ยวไปศัลยกรรมดั้ง หนูมีจมูกอยู่ยาย นี่ <laughs>